เบาแห้ง
บอกแห้งๆ อ้อยอ้อยหลุมอ้อหลุม
ลมลงยัง สวัสดีค่ะ
แล้วลงหลุมแล้วนะอุ้ยน่าสิบจมน่าสิบจมอ่ะ
ท่องนักท่องนักรอยกระสิบกบาทไม่จมค่ะนี่ไง
โอ้ย แป๊บนึงอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่มีใจนะคะ ห้วยน้ำเที่ยงกับห้วยหวดก็แค่ปากซอยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือทางไปบ้านพี่หนูนานะคะ
พาไปบ้านพี่หนูนาค่ะ
ของบด่วนค่ะ
ของงบด่วนค่ะ FC เปย์หนักมากค่ะ วันนี้บอกแล้วรถคันรถสีแดงคันนี้ ไปไหนไปกันค่ะ เอาลงไปสิโทรศัพท์กับชาติวันนี้สองเคียงสามเคียงเอาลงไปพี่น้องคุณนา
ดูทางนะคะ
ทางไม่ใช่อุปสรรคใดๆนะคะ
ขายแม่นมันลมเนี่ยเขาบ่มีไฟอยู่เดี๋ยวได้เหนียวแต่เอารถ
โอ้ยบอลมลอยกันคือเก่าบาทคาดองเธอที่เอเอป่ะ
เลิศ
เออสวัสดีค่ะว้ายแบบไหนนี่
ดีอย่าจื้อบัดนี้
ไม่เป็นไร รถคันนี้เขาผ่านอุปสรรคมามากมายอยู่แล้วแค่นี้ไม่ได้กินฉันหรอกซิบซิบ
เออเลิศ โอ้ย โอ้ยก่อนมากับเทียงเอาก็อุ้ยจะเบิ่งกระหับรถแน่แม่
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆ เออ แล้วก็แล้วก็พูดไปวันนี้พูดไปวันนี้
ตีปะนีตัว เออก็ฟังอยู่นี่แหละ
บอกยังกับบอกการเป็นยูทูบเบอร์ไม่ต้องบอกปากเป็นได้ปากแจ้มาแกะ
ฉันเป็นสาวเสริมสวยบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์ฟุละ
ก็ยังกับว่าไปเปียงว่าปลาล่มปลาละปลาโลเปียงเดี๋ยวนี้คนมัก
เออ
สวัสดีค่ะ
ลงขี้ต้มแล้วหนึ่งนะคะ
นะคะโอ้ยเลิศพี่น้อง
พี่น้องสู้กันนะสิพากันไปงมป่าได้นี่
อ่าเดี๋ยวลุงก็จะแวะซื้ออ่าโยเกิร์ตร้านบ้านนี้ด้วยคิดถึงเขาค่ะ
โอ้ยโอ้ย
แล้วก็อุดหนุนเขาด้วยนะคะ
ไหนล่ะแวะแล้วยัง
มามาย่ำเลยมีโยเกิร์ตไหมลูก อ๋อไม่มีครับโอเคครับ
อ๋อวันนี้ไม่ได้ลง โอเคค่ะ
นะคะบะมี่สวัสดี 408 ท่านค่ะ
วันนี้ไม่มีโยเกิร์ตนะคะ อดกินค่ะ
เราถึงไหนแล้วน้องหญิงเล็ก
กำลังจะถึงทางเข้าบ้านพี่หนูนาแล้วเนี่ยค่ะอ๋ออ๋อ
ไม่ได้บอกพี่หนูนาก่อนนะคะเพราะ
เรามาเซอร์ไพรส์นะคะ
เรามาเซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์พูดใหม่สำเนียงไม่ได้
มาเซอร์ เซอร์ไพรส์
บ่ได้
เซอร์ไพรส์
บ่ได้
เซอร์ไพรส์
เรามาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เออได้
โอเคเลย
แบบเห็นไหมล่ะ
คำคำเลยพี่สุมาลีพี่เกียงศักดิ์สาวสวยไปถนนเหรือนี่ถนนค่ะ
เอ อ
บอกแล้วไงคะ
ไม่จะบอกตกปลาจ้า
อ่ะ คนดัดจริตนะคะมาไม่ได้นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เขาบอกว่ารถเขามันต่ำค่ะ
โอ้ย โอ้ย
นะคะ ต้องเป็นมาสด้าแดงเท่านั้นนะคะ ถึงจะมาได้ค่ะอุ๊ยรถคันนี้สู้ตายค่ะ ไปเลยค่ะ ลงน้ำไปเลยค่ะ
โอ้ yes โอ้เย่โอ้โอ้
เลิศ รถหนูพังมาพี่หนูนารับผิดชอบค่ะเพราะว่าเราใช้กระเป๋าเงินเดียวกัน
เออเลิศเลิศโอ้โอ้ยคุณอะเบิ่งบอกห้าวันครับดีๆเพิ่นเอามาตำกระตุกตึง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 เดี๋ยวขนาดเห็นบ่
เอ อว่าเป็นอย่างจะใจฮอสวัสดีค่ะ ชอบหนูเล็กค่ะหัวเราะทั้งวันเลยไมแต่ได้คนมักอันหนูเล็กเนาะแค่สี่เบาบ่มวนแมันบ่
แม่นจ้า
เลยบ่มักหอดแล้วจ้า
ถึงแล้วนะคะ พระราชวังดุสิตดาลัย
อีกนิดเดียวจะจบกันแล้ว
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นพระราชวังหรือยังคะ
ถึงแล้วค่ะ เราจะมาแจกเงินนะคะ
เหมือนพี่หนุ่มนาไม่อยู่
เอา
อีหลี จริงๆ
เอาไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยวเนาะ
เอากับเมื่อเลยเนาะ
ไปอยู่ห้องเขาไหมมันโอเค
เอาแค่แน่
เบอร์
เอาโอเคบอก
แค่เดี๋ยวมันมึงตาบอดสินะกูเลี้ยวไปกูก็เห็นรถอีผีน้ำใหญ่
พูดไม่พอเห็นไหมล่ะ
กระซาง
เออพูดละโอ้ย
มึงมาเบาปั่นป่วนเด้อ
ดูชิมเด้จักบาทนี่
อืมอย่านะอย่านะ
จักบาทนี่ เออนั่นเห็นไหมล่ะ
เอะ
เอ อ
นะคะมันว่าอยู่บัตรเนี่ยก็บ่มาอีกเลยเหลวทุละ
เออ
สวัสดีค่ะ เราถึงแล้วนะคะ รักทั้งสองค่ะลุย
วันนี้วันนี้จะให้พี่เคซี่มาดำนานะคะ วันนี้
ทุละอีหยังใส่สุดจิระดามหน้าเลยบ่ค่ะเบิ่งฉัน
เอา เมื่อไหร่กับสันชุดจิรดาดำหน้านี่ล่ะ
ฉันสิอันนั่นฉันสิแลนจับอันโนอาให้ไฮหน้า สวัสดีค่ะอ่ายุมหัวแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวนะอ่ะอ่ะ
ยุมหัวกันแล้วหนึ่ง
นี่ค่ะถึงบ้านแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะ
ทุกค น ทุกค
ขอให้กัน
น ทุกคนแล้วถึงแล้วนะคะ ทุกค
ถึงแล้วนะคะ
น เป็นวาดบอจ้าไปหาหมอบอ
อ้าย
ทุกคนโอ้ยทำไมทำไมวันนี้ไม่มีช่างเลยทำไมได้แต้มให้เลย
ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านเราแล้วค่ะ
จอนลา
จอดนี่ไปเลยเก๋ๆ
ขี้ตมโอเคคืออีกที่คือไปเออมันขี้ตมเออนี่ละ
ถึงแล้วนะคะบ้านเรา
เออจอดนี่ละพอแล้วแล้วเก๋ๆพอแล้วพอแล้วเก๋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 ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะเราไม่ได้บอกนะว่าเราจะมาค่ะ เพราะเราถ้าบอกก็จะไม่มาค่ะ
เปิดท้ายบอกจะเอาขนมโคกลงจ้ะ
ค่ะนะคะถ่ายคลิปด้วย แล้วก็หัวกันแล้วหนึ่งค่ะสวัสดี FC ค่ะ
ย่าจะเอาลงมาอีกแพ็คหนึ่งเด้อเอาลงมาบุบเด้อ
อะไรนะบูบี้บอก
ใช่
โอ้
ถึงบ้านพี่หนูนาแล้วนะคะ
ไปเร็วๆขนมโคกน่ะ ถึงบ้านนะคะ
ตัวไหนแตนตอดนะพี่นาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย
มีแขกมา
เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอานั้นก่อน นี่ไงพี่หนูนาอยู่นี่ ตัวไหนแตนตอดนะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไปเอาขนมครกอีกก่อนอันหนึ่ง
กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะคะอ้าตรงนี้เราถึงบ้านพี่หนูนาแล้วนะคะ
พระราชวังชันค่ะ
ขนุนก็มาต้อนรับค่ะ เป็นยังไงบ้างขนุนลูกแม่ มาหาหน่อยเร็วมานี่มาลูกมาอะอะมานี่มาอะมานี่มานี่มา
ไป อ้อย อันนี้ขนมโคกจากพี่นาฮ่องกง
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
หกถาด
ขอบคุณพี่นามาก แต่ดูตูดลูกค่อยบิดเชียว
แล้วก็จะมีรางวัลข้างเคียงอีก
โอ้ย
นี่ไงหกกล่องที่ไปซื้อมาจากสกล
หนูตูดบิดเถอะลูก
อ้าว
เอาเอาทั้งข้างหน้าข้างหลังค่ะ
อ้าวข้างหน้าข้างหลังมันนี่
หนุน
อีไหนอีหูตัวนี่เหรอ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
มานี่เลยเร็วๆดูลูกสาวมานี่
ค่ะเชิญค่ะโอ้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
อ่าสวัสดีค่ะแม่บ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเคซี่
วันนี้มารับเงินเดือนค่ะ
เหรอ
ต่อแถวเลยค่ะ
สวยไม่ส่างเลยนะคะ
ค่ะพี่หนูนาจะจ่ายเงินเดือนค่ะวันนี้ก็เลย
อันนี้กล้วยปิ้ง
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
มารับเงินเดือนค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะคะฮะอ่ะวางตรงนี้ก็ได้เนาะ
มีกล้วยปิ้งมาฝากด้วย
มีกล้วยปิ้งกับขนมครก
ขอบคุณมากค่ะสำหรับของฝาก
อ่ะ
ทำไมถึงทำปากอย่างนั้น
เดี๋ยวจะพูดเดี่ยวทุละ
ทำไมต้องทำปากอย่างนั้นด้วย
ก็มองหน้าก็รู้ไง มาหนีเลย
โอ้ยลูกข่อยหัวดวน
สวัสดี FC ก่อนเลย stop stop
อันนี้เหรอที่โดนแตนตอดนั่น
อือหือ
เพื่อไปหม่นแตนอยู่ใส่ละไหน โอ้ไหนหึ
เอาถ่ายถ่ายนะคะ
มานี่มานี่
ถ่ายนะคะพี่นาไลฟ์สดสิ
จ้า
เอาหูมานี่เลย
สวัสดี FC พี่หนูนาด้วยนะคะ
เอาหูมานี่เลย
นะคะสวัสดีค่ะ 519 ท่านค่ะวิเลิศนะคะ เวลาเราจะมาที่นี่เราต้องทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
พระมเหสีนั่นน่ะ
ถึงจังเลยพระมเหสีวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์ค่ะ
เขากอดกันแล้ว
อ่าเงินเดือนออกก็เลยไม่โอนให้สักทีก็เลยตามเอาถึงที่นะคะ
มันเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ย
แล้วก็บอกกระเป๋าตังค์เดียวกันนะคะ พี่หนูนาไลฟ์สดอยู่นะคะ
หายใจก่อน
FC ไปช่องพี่หนูนาด้วยนะคะ เพราะว่า
หนุนโน
นะคะ ดันให้ถึง 500ไลค์แล้วก็ไปช่องพี่หนูนานะคะ
หนุนโน
เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าบ่ได้ลงไลฟ์ดอกจ้า
ค่ะ ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วค่ะ น้องดีขึ้น
นะคะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์กระเป๋าอยู่ไหนมีใครได้อะไรบ้างวันนี้
อาการน้องดีขึ้น
สวัสดีจ้า อาการน้องดีขึ้นอาการคนยังไม่ดีขึ้น
ขี่รถสวนกันนำ
ผู้ใด
กับฮุนได
โอ้ย
ขี่รถสวนกันกับฮุนได
คนแบบอีหยังธุระอีหยังคะโทรเลย
โอ้ยพี่หนูหน้าก็เลย
นะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะอ่ะ ตอนนี้เราจะมาคุยนะคะ ว่าใครจะได้เงินบ้างนะคะ
โอ้โหเราจะได้รับทรัพย์
วันนี้มาแจกเงินค่ะ
ม
บอก
ใช่ค่ะ
ี
โอ้อยู่บ้าน
โชคสองต่อ
อยู่บ้านเฉยๆเราก็ได้รับทรัพย์ โอ้โห
อยู่บ้านเฉยๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องเคซี่นะคะ
ค่ะก็ได้ก็ถึงบ้านที่หนูนาแล้ว
อยู่ดีๆได้รับทรัพย์
พี่ พี่ไอ้ไอ้นั่นนะพี่หนูนาฮ่องกงจะไปซื้อเตียงสระให้เล็กใหม่
โอ
เอาแบบนวดน่ะเอาแบบนวดไฟฟ้าเลิศมาก
้น่ารักที่สุด พี่นาน่ารัก
เดี๋ยวให้เล็กไปเลือกกันวะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ คุณฟ้าใสสวัสดีค่ะ
ก็พอดีได้เตียงใหม่เข้าร้าน
สวัสดีคุณรัก สวัสดีคุณสมรค่ะ สวัสดีค่ะ หนูนามาก่อนให้แล้ว ขอบคุณค่ะ สาวทุเรียน สวัสดีค่ะ คุณวนิดา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวาสนา
นี่ไงคือผลการของหายของการหายเจ็บ
หืม
ยังไม่หายเท่าไหร่เนาะพี่นนท์จมูกยังนูงๆอยู่เลยนะพี่นนท์
จมูกยังตุยตุยอยู่เลย
เพิ่นดื้อหลายติ
จมูกยัง
ตัวนั้นอีกอยู่นู่น
นง
อันนี้เอาแปดนาทีพอใช่ไหม
ไม่ถ่ายไปเรื่อย
รอโอเคจะตั้งไว้
สวัสดีค่ะคุณโสพิน สวัสดีแม่จันเพนพี่หนูนะ
แม่บ้านทำกับข้าวบ่
ๆนี่นาสีไหน
ฮะ
แม่บ้านทำกับข้าวเหรอคะ
เอาสีเทากับสีขาวที่บอก
ค่ะ
อันนี้อะไร
ไว้
นี่ไงสีขาวกับสีขาว
เอ่ย
หมกลูกต่อลูก
ใช่แล้ว
อาถ่ายค่ะ สีขาวกับสีขาว
แตน
พี่นารับแล้ว
อันนี้ของเอ่อภรรยาพี่เดียว
อืม ใช่
เดี๋ยวไม่อยู่ก็ฝากพี่นุนา
จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แกมา
นี่นะคะ
จ้ะอันนี้ของแฟนพี่เดียว
นี่นะคะ ใช่ค่ะแฟนพี่เดียวอันนี้ของพี่นาสองผืนนะคะ
ของนา ของนากับของพี่เดือน
นะคะ ขอบคุณพี่นาฮ่องกงค่ะ นากับนามาเจอกันค่ะห้วยกับห้วยมาเจอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นานะคะ
พี่นามีแต่ให้กับให้
กัน ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชื่อนานี่น่ารัก
ล่าสุด
เอ
เนาะ
เ
ชื่อนานี่น่ารักทุกคน
อ
ออใจปั๊มล่าล่าสุดได้เตียงสระผมใหม่ไปเจิมไหม
ใช่ โอ
พี่นาจะซื้อพี่นาฮ่องกงจะซื้อเตียงสระให้ใหม่
ต้องไปเจิมแล้วนะพี่นา
โอ้ย
พะนะ
เมื่อเช้าพากันไปดูเฉยๆเนาะไม่ได้ที่
ขอบคุณมาก
อืม
ว่าจะเอา แล้วทีนี้แกบอกว่าจะซื้อให้ ก็เลยจะเอาตัวนั้นเลย
ก็ เออเลิศนะคะ
โอ้ยน่ารักที่สุด
เอาแบบมันจะเป็นแบบนอนนั่งอะนะพี่นา
พี่เอ็มสวัสดีค่ะพี่เอ็มซิดนีย์สวัสดีค่ะ
นะคะ
น้องซาลีน่าสบายดีไหมสู้ๆนะ all the best
มี เด็กห้าร้อย
thank you very much ค่ะ
โอ้ยเหยียบ
thank you
เราจะตั้งกล้องแล้วนะคะ
เดี๋ยวน้องเคซี่มาเยี่ยมนะคะ
ให้พี่นาสองพันนะคะ
นะคะ ก็มี
ก็มีเงินจาก
เอ่อค่า
ค่าของเด็กๆขนมเด็ก
โอ้มีค่าอาหารให้น้องด้วย
ๆ ใช่ค่ะ
อ่ะขนุนรอรับแล้วอ่ะ
หนูตั้งแล้วนะคะนี่หนูตั้งกล้องแล้ว
หนูอยากได้ตังค์ ขนุนรอรับแล้ว
พี่ปานพี่ปานคือใครอ่ะพี่ปานปาน
ฮะ พี่แฟนพี่ปานสามี
ไปอ่านซื้ออะไรนั่นนะ
สามีสั้น
ใช่ไหมคะ
อืม
ลุงศรี
ลุงสีพี่ปาน
พี่เดียว
พี่เดียว
นะคะ
อืม
นี่นะคะ
บ่หักตัวนี่
นี่นะคะให้เคซี่นะคะหนึ่งพันนะคะเออถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ
ถ่ายดู
โอ้
สวัสดี FC ค่ะ
วันนี้มีมีซับมาให้เราถึงบ้านเลยอ่ะสั้น
ใช่ค่ะซับถึงบ้านเลย
เหรอ
มี
รับถึงบ้าน
ซกสองต่อเนาะ
มีซับมาให้ถึงบ้านเลยขอบพระคุณ
ไข่เลย
เฮ้ย
มาก
นี่ไม่ได้ไข่เฉยๆเด้
ๆ ไม่ได้เตรียมสวยไว้ในปากข่อยกับว่าไดมา
เขาเรียกว่า
ก็ทาสิทาไหมทาแหละ
โอ้ยตายแล้ว
เออกำลังจะหมกรอว่าจะ
อยู่บ้าน
ไป
มา
แบบชิวๆ
ทาด่วนพี่นาไปทาด่วน
เขาเรียกว่าสวยแบบมีคุณค่าอยู่เฉยๆเงินก็มาหาค่ะนะ
เออ
อันนี้ของเคซี่พันหนึ่งเนาะ
สวยแบบมี
อันนี้ของเค
ปวด
คุณค่า
ซี่พันหนึ่งนะคะ ส่วนผ้าให้พี่หนูนาแล้วนะคะ แล้วก็นะคะพี่ปานพี่ปานอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเราเราต้องหันกล้องมาทางนี้ด้วยนะคะ
พี่ปานนะคะ
มาเอาเงินค่ะ
พี่ปาน FC เอาค่า
เฮ้ยมาหาพี่เคซี่
ปาน
ขนมมาให้
แน่
นะคะ ไม่ต้องนั่งนะคะ
ดี
พี่ปานยืนนะคะ
เอ้าพี่ปานก็โดนต่อยมา
ครับมือต่อยครับ
เดี๋ยว พี่ปาน
อ่ะมันบังกล้องนี่แหมต้นยางว่าพี่อีก พี่เคซี่อย่ามาตรงนี้ มันบังนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ปาน
ตรงไหนครับ
โดนต่อยอะไร
จ้า
แฟนต่อยแล้วขนม
แตน
ตรงไหน
เหมือนขนุนนี่แหละ
ต่อย เหมือนขนุนเลย
นิสัยแฟนนิสัย
ต่อยนี่นะ
โอ้ยนี่
เหมือนขนุน
อันไหนมันต่อตัวนั้น
ฮอดบางฮอดบางอ้อแล้ววันนี้ฮอดบางอ้อแล้ว
ไปเอาต่ออยุ่ใส่
นั่นนั่นนะอย่าปากอย่าเมา
อ๋อ
ออกสื่ออยู่นะ
อ่ะ
เฮ้ยไม่พูดก็ได้นะ
เอาไม่ได้บอกเลยล่ะ
เออ
ไม่ เดี๋ยว เมื่อเช้ เห็นสภาพขนุนแล้วมันจะพี่ปาน
นี่เห็นบอมุเจ้าแสบเขาแสบน้ำบอนี่กว่าจะกว่าจะได้แสบดูเขาเขาทราบไปแล้วน่ะนะ
เป็นไหนบ้านี่เขาทรมาน
ไม่คือเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เออ
คือขนุนน่ะไปโดนก่อน แล้วเสร็จแล้วพี่ปาน
อ่า
อืม
ก็เลยไปล้างแค้นให้ขนุน
อ๋อ
อ๋อตัวนี้บอก
อาแต่ยุบไวๆ
ใช่
ก็เลยเอามาทำอันนี้เลย
เนาะ
ใช่
เลิศ
คือไปหาโจทย์
ปัดให้ขนุนกินเลย
เชื่อไหมเห็นขนุนเมื่อเช้าคิดพ่อติ๊กตอก
เดี๋ยว เหมือนพี่ปานไปฉีดฟิลเลอร์มาเลย
พี่ปานตัวโดนต่อตรงไหนคะ
ตรงนี้เลย
เดี๋ยวพี่ปาน
หนู
เหมือนขนุนเลย
หนูเอาเงินให้ยังนี่นะคะ
พี่ปานไปฉีดฟิลเลอร์มา
เหมือนขนุนเลย
ไม่ใช่เออเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้อ่านนะ
พี่ปานไปฉีดฟิลเลอร์มาค่ะทุกท่าน
อันนี้ถ่ายอยู่
เหมือนตอนที่เราดู
ไปไป
TikTok มา มันต้องกินน้ำผึ้งใช่ไหม มันไปเรียนแรกๆเสร็จแล้วก็อันนี้แหม อัน
โอ้โห
อันนี้ค่ะของพี่ปานค่ะสวัสดีค่ะ
ขำ
อันนี้ของพี่ปานนะคะพี่หนูนะ
ขำมากขำหนักมาก
อันนี้ของพี่ปานกับพี่สั้นนะคะ
ครับคุณครับ
อันนี้ก็ของพี่เดียวให้พี่หนูนารับนะคะ
ต้องหัวเนาะ
พี่เดียวเอาลุงสีค่ะให้รับแทนลุงสีค่ะ
นี่ไงภรรยา
ค่ะรับแทนลุงสีค่ะ
อะลูกซีก็อยู่นี่
เด้อีพออีพออยู่ในสาย
ไม่ไม่อยู่ อ่า เอาภรรยาสุดสวยรับแทน
อะภรรยารับแทน
มีตัวแทนรับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวลังไมค์มีอะไรจะคุยกับพี่นาหนูไม่ยอมค่ะยังไงฉันก็ไม่ยอม ฉันไม่ยอมสวยคนเดียวไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะนะคะนะคะ แล้วก็ของนะคะพี่พันหนึ่งพี่เดี๋ยวให้ยังสีให้ยังฉันให้ไทยครบไปนี่ผู้ใดเอาไปแน่มั้งหันนี่
พี่ปาน
พี่เดียวพี่เดียวให้ยังคะ
นี่ขอบคุณมากค่ะ พี่เดี่ยวให้แล้วนี่ไง พี่เดี่ยวนี่ของพี่เดี่ยวมาอยู่ด้วยกันนี่
อันนี้ของพี่เดียว อันนี้ของเคซี่
ของพี่เดี่ยวมาอยู่ด้วยกัน
นี่ของเคซี่เนาะ
อืม
ของพี่เดี่ยวให้แล้ว
อืม
นะคะของของลุงสีให้แล้วของพี่ปานให้แล้วของเคซี่
ของพี่เดี่ยว
อันนี้คือของพี่หนูนาสองพันต้องโอน เพราะว่าหมดแล้วเอาถ้าเอานี่ไปเลยหนึ่งสองพันโอเค
เออขอบคุณค่ะ
สองพันค่ะน้องหญิงเล็กก็มีนะ
ขอบคุณค่ะ
หญิงเล็กก็ได้ห้าร้อยแต่ห้าร้อยนั้นก็ซื้อของไปแล้วขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายเดี๋ยวหญิงเล็กไม่เอาให้นะลูก
ขอบคุณพี่นานะคะกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับ สำหรับค่าขนมน้องๆนะคะกับเอ่อ
นะคะ อะถ้างั้นก็มาเอาให้หมดกระเป๋าฉันเลยอ้าวเอาไปเลย
กับค่านะคะนี่ค่ะ
หญิงเล็ก อ่า
ขอบคุณพี่นามาก
พี่นาอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณพี่นาค่ะพี่นาเดี๋ยวพี่นาพี่
ขอบคุณค่
ๆนะคะพี่นา
นากับพี่นา
ะ
ให้มานะคะ
ใจดีห้าร้อย
พี่นาน่ารักมากกราบขอบพระคุณพี่นา
พี่นาได้อีกอะไรของพี่นา
อ่า
แต่ว่าซื้อ
มากๆค่ะ
ของยืมค่ะจะโอนให้ค่ะเพราะมันมีเงินใช้ค่ะ
ของหมดแล้วเมื่อเช้า
ฉันอุตส่าห์แบบว่า คิดว่าโชคดีเฮงๆ จะเอาไว้ไอ้นี่กระเป๋าตังค์ซะหน่อยเป็นถุงกระเป๋าซะหน่อย
โอ้ยมันบอกมีเงินเสียใจอีหยังค่ะให้ซื้อกระเป๋าเนี่ยเห็นว่านั่นนะนะอันนี้แหละ มันก็เหมือนแบบพี่หนูนาเอาเงินให้หนูนะคะเดี๋ยว
เยอะ
เดี๋ยวนะคะหนูก็จะโอนให้พี่นานะคะ เดี๋ยวจะให้พี่นากดไม่บอกเลยนะคะ เพราะว่านะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อนะคะ มาที่นี่มีแต่ความสุขค่ะ ของพี่นาธนาคารอะไร
อืมก็สิ ก่อน
ขอบพระคุณหลาย ๆ จ้าขอบพระคุณหลาย ๆ จ้านะคะขนมครกเอาลงมาหมดใช่ไหมเราต้องเอาไปให้แม่บ่าวนุกด้วยนะ
นี่ไงสามกล่อง
โอเค
ศูนย์ห้าสาม
พี่นาน้ำเย็นพี่นาอยู่ที่เดิมเหรอ
สามหนึ่งสอง
เอาแม่แม่กินด้วยเนี่ย
น้ำเย็นอยู่ทางที่เดิมค่ะ
เจ็ดสี่สี่สี่
เงินสดกับโอนก็ไม่ไม่ก็มีค่าเท่ากันค่ะ เพราะว่าหนูก็จำรหัสไม่ได้หนูก็ต้องไปกดนะคะ
เอาลืมเอาน้ำให้แขก
ไม่เป็นไรแขกเอาเองเลยค่ะ
แขกบริการแล้วค่ะบุฟเฟ่ต์
ลืมเอาน้ำให้แขก
นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ
ดูแลตัวเองนะคะแขก
ขอบพระคุณค่ะไม่ได้มาขายหมูในใหญ่แขกค่ะกินน้ำก่อนนะคะ เสร็จภารกิจคนงามค่ะวันนี้นะคะ
แม่ไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
ไม่ค่ะฉันงาม
เออจ้ะ
ไปไหนกันมา
ฉันสวยฉันเลิศอยู่แล้ว
อ๋อ
บอกพี่นานเดี๋ยวว่าไปไหนกันมา
ไปคลินิก
อ๋อ โอเค
ได้หลายอย่าง
ก็ขอบคุณพี่นามากนะคะ ขอบคุณพี่นาที่เมตตานะคะ ทั้งขนมครกขนมครกก็มาแบ่งให้แม่บ้านทานด้วยนะคะ แล้วก็ให้ข้างบ้านทานด้วยค่ะ แล้วก็มีผ้าพันคอสองผืนนะคะ กับเอ่อขนมค่าขนมขนุนกับโนอาด้วยนะคะ ตัวละหนึ่งพันบาทนะคะกราบขอบพระคุณพี่นามาก ๆ เลยที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ส่วนลุงศรีก็ไปใส่
ตัดไม้ ไปตัดไม้มาทำไม้แบบ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
อ๋อ ลุงศรีไปตัดไม้มาทำไม้แบบ
ตอนนี้น้องขนุนหายแล้วค่ะ
น้องขนุนดีขึ้นค่ะทุกท่าน
ค่ะ
แต่มีคนเป็นแทนค่ะ
ค่ะ อือฮึสวัสดี 320 ท่านนะคะ กดไลค์ 170 ท่านขอบคุณมากนะคะท่านกำลังเฮ็ดหยัง
หมก
นะคะก็จบคลิปแค่นี้นะคะ
อุ้ยกินด้วย ทำนัวๆขนมน้อยขอกินน้ำแน่เด้อขนมน่ะ
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
มาจ้ะ มาเด้อยาย
จบคลิปที่เมนูโปรด